สวัสดีครับ กลับมาพบกับ RePower Thailand กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราทำรถสไตล์ SUV กันบ้างนะครับ อยู่กับ SUZUKI JIMNY นะครับ JB74 ตัวนี้เข้ามาเปลี่ยนล้อยางช่วงล่างใหม่จากเรานะครับ เริ่มกันที่ล้อก่อนเลย ตัวนี้จะเป็น SSW นะครับ S297 ขนาด 16 นิ้วกว้าง 8 นะครับ Offset 0 สีดำด้านนะครับ เลือกยางเป็น Yokohama GEOLANDAR G015 นะครับ ขนาด 225/70 R16 นะครับ สุดท้ายด้วยช่วงล่างนะครับ เลือกเป็นสเต็ปยก 1 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น Cusco ตัว One Inch Up นะครับ ตัวชุดนี้สามารถยกได้ 1 นิ้ว และที่สำคัญเลยนะครับสำหรับการยก 1 นิ้วตัว Cusco ก็จะมีตัวขาเลเวลปรับเซ็นเซอร์ไฟหน้ามาให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วบน SUZUKI JIMNY คันนี้นะครับ จะออกมาสวยงามลงตัวขนาดไหน ติดตามรับชมได้จากคลิปนี้เลยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ SUZUKI JIMNY JB74 นะครับสเต็ปล้อยางโชคยก 1 นิ้วนะครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวล้อเป็น SSW นะครับลาย S297 สีดำด้านนะครับ ขนาด 16 นิ้วกว้าง 8 ET0 ยางเลือกเป็น Yokohama GEOLANDAR G015 นะครับ ขนาด 225 70 R16 แล้วก็ยกด้วยช่วงล่างของ Cusco นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุด One Inch Up นะครับ ยก 1 นิ้วนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ SUZUKI JIMNY และต้องการตกแต่งในสไตล์แคมปิ้งนะครับ เที่ยวป่าเบาๆแบบคันนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามพวกเราทีมงาน Repower ได้ตามช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็ EP นี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับ EP ต่อไป เราจะนำรถสวยๆ อะไรมาให้เพื่อนๆ ได้รับชมอีกก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe กดติดตาม Channel ของพวกเรา YouTube Channel RePower Thailand ไว้ได้เลยครับ EP นี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ